ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้ว พี่อ้อมค่ะ
พี่เคนครับ
ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะมาติดตามซีรีส์รักนี้มีลุ้นทะลุมิติต่างดาวสุดอลเวงตอนที่สองกันต่อค่ะ ซึ่งตอนที่สองนะคะ เราสองคนก็จะต้องมาหาทางหนีออกจากคุกต่างดาวกันค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
ไปกันเลย
โอ๊ยทนไม่ไหวแล้ว นี่เราติดคุกอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วเนี่ย เขาอยากกลับบ้าน
โอ้โอ้ใจเย็นนะอ้อม เดี๋ยวพวกเราจะต้องคิดหาแผนการแหกคุกออกไปให้ได้เลย
เฮ้ยก็อุตส่าห์เอาชนะสัตว์ประหลาดพวกนั้นได้แล้ว ทำไมยังไม่ปล่อยเราไปอีก เจ้าพวกใจร้ายเอ้ยโอ๊ย หิวข้าวหิวข้าว จะกินข้าวฉันจะกินข้าว เฮ้ย เอะอะโวยวายอะไรกันฮะ นี่พวกแกสองคนได้เวลากินข้าวเย็นแล้ว อ่ะ กินซะสิ แล้วก็เงียบๆซะนะ อืม เสียงดังจริงๆเลย นี่ ปล่อยพวกเราออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าพวกสัตว์ประหลาด เดี๋ยวคอยดูเถอะ ถ้าหน่วย Star Hunter มาช่วยพวกเราแล้วก็ พวกนายเละเป็นโจ๊กแน่ ฮ่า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 ฉันก็อยากจะหัวเราะให้กรามค้างไปเลย แน่จริงก็บุกมาสิว้าฮ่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 า
ไม่เป็นไรอ้อม ใจเย็นๆรอก่อน โอกาสจะต้องมาหาเราแน่
เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็ มีหวังพวกเราอ่ะจะต้องติดคุกอยู่ที่นี่จนแก่ตายแน่ๆเลยเฮ้ย
ๆนี่อ้อม ผมคิดวิธีที่จะหนีออกไปจากที่นี่ได้แล้วล่ะ
ฮะ คิดอะไรออกเหรอคะกัปตัน
มาใกล้ๆเร็วสิ เข้าใจไหม
ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ พูดภาษาอะไรเนี่ย
นั่นแหละ เอาตามนี้นะ
ฮะ ซุบซิบอะไรกันอะพวกแกสองคน เดี๋ยวปัดเหนียว ได้เวลาเข้านอนของนักโทษแล้วไปนอนกันได้แล้วพวกนายอะ เออเปล่าเปล่าค่ะ เออคือว่า แค่อยากจะบอกว่าดูไป คุณทหารยามก็หล่อเหมือนกันนะคะเนี่ย ฮะ <coughs> จริงเหรอ แหม จริงๆนะคะ หล่อไม่บรรยะบรรยังจริงๆนะคะเนี่ย ฮิฮิฮิฮ่าฮ่ามาสิจ้าน้องสาว เดี๋ยวพี่จะดูแลเป็นนักโทษชั้นหนึ่ง first class เอง เฮ้ย นี่พวกแกจะทำอะไรอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
นี่แน่ นี่แน่
ตีนะตีนะตีนะ
นี่แน่ นี่ นี่แน่
ตีนะตีนะ
นี่ สำเร็จแล้วอ้อม ได้คีย์การ์ดปลดล็อกประตูมาแล้ว
เย้ สุดยอดไปเลยค่ะกัปตัน เรารีบไปกันดีกว่าค่ะ
โอเคอ้อม เรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ ค่อยๆย่องนะเบาๆนะ เดี๋ยวคนอื่นได้ยิน
วิข้างหน้ามียามเฝ้าอีกตัวนึงอะ
เฮ้ยหลบเร็วหลบเร็ว
ทางนี้ทางนี้วิมุมใครมุมมัน
เฮ้ย ระวังนะ
เฮ้ย มันไปยังอะ
ค่อยๆดูนะอ้อม
โอ้โห ยังมียามเฝ้ากะอีกนะเนี่ย
อุ้ยแย่แล้วอ่ะ ต้องอย่าให้เขาเห็นนะ
โอ้ย ค่อยๆย่องไปนะ
ได้เลย
โอเค ลงแล้ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว
ฮึบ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 
ตึดึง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 วิมันยังเฝ้าอยู่เลยอะ
อืมค่อยๆนะ
เดี๋ยวรอจังหวะมันเผลอนะ
ได้เลยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปทางนู้นทางนู้นนี่นี่ทางนี้นี่ฟิวฟิวมาทางนี้เร็วทางนี้เร็ว อุ๊ย ค่อยๆย่องนะกัปตัน ระวังนะ
ได้เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เต็มตัวนะอ้อม พร้อมแล้วนะ
เฮ้ย ส่งสัญญาณแล้ววิ่งเลยนะ
ได้เลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ สาม สอง หนึ่งไป
ไปลุยเลยบวกเลย
นี่นะ เอ้ยชะ
ให้ยาให้ยาไม่นะไม่นะ
เอ้ยแน่ เอ้ยแน่เอ้ยย่า นี่แน่เรียบร้อย่แล้ว
นี ฮ่าจัดการยามเฝ้าทางประตูได้หนึ่งตัวแล้ว ได้ไอเทมมาด้วย ว้าว นี่มีอาวุธแล้วก็มีครีมตัดเหล็กด้วย
โอ้โห ข้างล่างนะท่าทางจะลึกมากเลยนะอ้อม อันตรายนะเนี่ย
เฮ้ มันเหมือนท่อระบายน้ำนะคะเนี่ย
โอ้โห แต่ถ้าเราไม่ไปทางนี้นะ ข้างบนมันอันตรายมากเลยนะ
เฮ้ยนี่พวกเธอสองคนน่ะ ช่วยเปิดประตูให้ฉันหนีด้วยสิ เอ๊ะ แล้วทำไมนายถึงมาอยู่ในคุกนี่ได้ล่ะเนี่ย ในหัวฟ้า เอิมก็ตอนที่ฉันเดินกินมาม่าอยู่ดีๆอ่ะ ก็มีตัวประหลาดบินมาจากไหนก็ไม่รู้ มาจับฉันมาขังคุกที่เนี่ย ไม่ได้กลับบ้านเห็นเดือนเห็นตะวันเลย นี่พวกเธอช่วยฉันออกไปด้วยคนเถอะนะ
อืมอืมได้สิ ตอนนี้เป็นเวลาเปลี่ยนกะของพวกผู้คุมนะ ถ้าจะหนีก็ต้องหนีกันเดี๋ยวนี้เลยแหละ
โอ้ ขอบใจมากเลยนะเพื่อน เดี๋ยวเราแยกกันไปเถอะนะ เออ นี่ ฉันได้ยินพวกผู้คุมหน้าใหม่ๆอ่ะคุยกันถึงตัวเลขอะไรก็ไม่รู้ด้วยล่ะ เอ๊ะ เลขอะไรหรอ อืม ได้ยินว่าพวกนั้นพูดว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง อะไรอย่างนั้นเนี่ยแหละ เฮ้ย มันเป็นเหมือนกับเบอร์โทรสั่งพิซซ่า สิบเอ็ด สิบสองเลยนะเนี่ย ว่าแต่ว่าสั่งพิซซ่าหน้าอะไรดีคะกัปตัน
ฮ่า ใครจะมาส่งพิซซ่าข้ามกาแล็กซี่ไกลขนาดนี้ ไปรีบเพ่นกันเถอะ
รับทราบค่ะกัปตัน
อือหือ อ้อมระวังนะ ข้างล่างเนี่ยใหญ่แมงมุมเต็มไปหมดเลยอะ
เฮ้ ข้างล่างจะมียามเฝ้าประตูอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ แต่เราต้องค่อยๆเบาๆนะ เผื่อมีคนอยู่นะ
เฮ้ยเบาๆเบาๆค่อยๆย่องไปนะกัปตัน
ได้เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ห้องนี้โล่ง อ้อม นี่ทางนี้มีประตูด้วยนะ
อุ้ยเคนมีประตูด้วย เปิดได้ไหมอะ
เดี๋ยวนะ ลองเปิดก่อน เฮ้ย อือ อือหือ เปิดไม่ออก
ประตูล็อกอะทำไงดีอะ
อุ้ยล็อก ล็อกจากข้างในด้วยอะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เราจะไปทางไหนดีล่ะ ข้างบนมันอันตรายมากเลยนะอ้อม
เฮ้กัปตันคะมีทางนี้ นี่ทางท่อระบายน้ำท่าทางจะไม่เป็นที่สังเกตนะคะ อืมทางโล่งโปร่งสะดวก
เฮ้ยได้เลย
โอเค ใช้ครีมตัดเหล็กเลย โอเคตัดรั้วเหล็กเลยตีนะตีนะตีนะฮ่าแตกแล้วแตกแล้วเฮ้ยอีกนิดนึง
โอเคเบาๆนะ
มาเร็วมาเร็วตามมาตามมา ทางนี้ทางนี้
เยี่ยมมากเลยอ้อมไปเร็ว
อืมค่อยๆเดินมานะ
อือหือใยแมงมุม
อือหือกลิ่นใช้ได้เลยนะเนี่ยท่อระบายน้ำเสียเนี่ย
ระวังนะ อือหือ
อุ้ยปีกใยแมงมุมอีกต่างหากเนี่ย
แย่แล้ว โห ตึงหนืดเลยไปไม่ได้
ค่อยๆกระดึบกระดึบมานะกัปตัน <laughs>
ระวังคนอื่นเห็นนะอ้อม
เออเฮ้ยนี่มันท่อระบายน้ำชัดๆเลยนะเนี่ย
โอ้โห สงสัยมันเป็นทางเก่าที่เขาเลิกใช้กันแล้วนะ
อือหือทางนี้แหละ ไม่มีใครสังเกตเห็นหรอก
งั้นเราลุยน้ำไปกันเถอะ
นี่จะเป็นฮ่องกงฟู้ดไหมเนี่ย
อือหือไปเร็ว
อือหือต้องใช้โทน้ำมั้ยเนี่ย <laughs> เฮ้ย
โอ้ยน้ำแรง ไปด้วย ไปด้วย อุ้ย เจอลวดอีกแล้วอ้อม
ฮึบ โอเค เดี๋ยวตัดเหล็กให้
โอเค
ชิปชิปชิปฮะชิปฮะชิปฮะชิปจะแตกแล้วจะแตกแล้ว อีกนิดนึง
อือหือ
โอเค เดินหน้าเต็มกำลัง โอ้โห ข้างหน้ามีลาวา ระวังตัวกันด้วยนะ
โอ้โห อ้อม นี่เสือป่าจระเข้ข้างล่างนี่มันน่ากลัวกว่าข้างบนไหมเนี่ย
เออเฮ้ย อย่างร้อนเลยอ่ะ
โอ้ยระวังนะเป็นไก่ย่างเลยนะ
นี่พวกมันวางกับดักไว้หมดเลยนะเนี่ย
อืม แล้วเราจะผ่านไปยังไงดีแล้วเนี่ย
โอเค ต้องกระโดดข้ามไปไง
โอเคงั้นเดี๋ยวเคนไปก่อนนะอ้อม
เอ้ย <laughs> ระวังนะ เตรียมตัว
ฮึบไป ฮึบนี่นะ เฮ้ยอ้อมค่อยๆตามมานะโอ้โหลื่นเหมือนกันนะเนี่ย
ได้เลยได้เลยเอ้ยให้ยา ฮาชิบ คึบอือหืออันนี้ไกลเฮ้ยยา
ฮึบ ฮึบนี่แน่
เอ้ยถ้าลงไปนี่ไม่เกรียมเลยนะเนี่ย
ฮึบอืม
ฮึบ ฮึบ จะถึงแล้วนิดนึง
เรียบร้อยแล้ว
เย้ ถึงแล้ว
โอเคโอ้ข้างหน้าเจอประตูอีกแล้วอ้อมตัดเร็ว
โอเครั้วเหล็กไม่ใช่ปัญหาของเรา นี่เรามีอุปกรณ์เสริมให้ยะให้ยะสำหรับแหกคุกโดยเฉพาะ ไม่แน่ออกมาแล้ว
โอเค
วิ
อ่าเย็นสบาย
เดินลุยน้ำไปอีกนิดนึง เฮ้ยดูสิ ข้างหน้ามีบันไดด้วย
เฮ้ยแถวนี้มันน่ากลัวจังเลยนะเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว จะไปทะลุห้องไหนเนี่ย
ฮึบ
ฮัชชึบอุ๊ยนี่มันโรงอาหารนี่นา
โอ้โหตอนนี้เป็นเวลาที่ทุกคนไปนอนพักกันหมดเลยนะเนี่ย
ดูสิมีกล้องวงจรปิดด้วยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย ระวังนะต้องเดินชิดกำแพงทางด้านซ้ายเอาไว้
นี่ถ้ากล้องวงจรปิดเห็นเรานี่สัญญาณเตือนภัยดังนี่มากันหมดบ้านเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะระวังกล้องวงจรปิดด้วยทางนี้ทางนี้ โอ้โห ดูสิมีกล่องเก็บของด้วยอ่ะข้างในมีอะไรอ่ะ
ว้าว เฮ้ยมีแอปเปิลทองคำด้วยอ้อม
โอ้โหอาหารชูกำลัง
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ไปเลยเพิ่มเลือดผุดๆโอเคค่อยๆย่องไปนะ
ค่อยๆไปนะ อือหือ
โอ้ยระวังหัวชนโคมไฟ
ที่คุกที่นี่ตอนกลางคืนนี่มันน่ากลัวจังเลยเนี่ย
โอ้ยอยากกินหมูหันบนเคาน์เตอร์น่ะทำไงเนี่ย
ไม่ใช่เวลากินนะอ้อมไปแล้ว
เอาเหรอเอาไปก็ได้ไปก็ได้ค่อยๆเดินไปนะ
เฮ้ยนั่นไงประตู
เฮ้ยข้างหน้าจะมีทหารอยู่ไหมอ่ะ
ค่อยๆเบาๆนะ ฮึบฮึบ
อุ้ยค่อยๆไปค่อยๆไป
คงไม่มีใครมั้งอ้อม
อุ้ยประตูเปิดอยู่ เฮ้ยออกไปเร็ว
โอเค เฮ้ยแย่แล้วเจอเห็นแล้วอ้อมนี่นะนี่นะนี่เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยระวังทางด้านซ้ายไม่น่ะไม่น่ะไม่น่ะรีบปิดปากมันก่อน อ่า
หลับสบาย
อ่าซีไงแก่ไปแล้วโอเคจะต้องมียามอยู่แถวๆนี้อีกแน่เลยอะระวังตัวกันด้วยนะ
โอ้โห ว่าแต่ว่าเราต้องไปทางไหนนะเนี่ยอ้อม
อืมแป๊บหนึ่งกินอาหารเสริมแป๊บ
อุ้ยดูข้างบนนั่นสิมีทหารยามเฝ้าอยู่ด้วยนะ
อุ้ยแถมยังมีกล้องวงจรปิดอีกต่างหากน่ะเวรยามแน่นหนาจริงๆเลย
เฮ้ยอ้อมดูนั่นสิมีเสาอากาศส่งสัญญาณด้วยอ่ะ
เสาอากาศส่งสัญญาณเหรอคะกัปตันเราจะต้องมุ่งหน้าไปทางตึกนั้น
ไปเร็วไปเร็ว
ค่อยๆไปนะวิหลบหลังต้นไม้แป๊บ
เฮ้ยทางนั้นมีคนด้วยอ้อมอุ้ยแย่แล้ว
เฮ้ยใครมาใครมาถอยมาก่อนถอยมาก่อน
อุ้ยเกือบไปแน่
เฮ้ย รอมันเผลอรอมันหันหลังก่อน หันหลังยังหันหลังยัง แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวดูให้
โอเค
เฮ้ย ระวังนะระวังนะรอแป๊บเฮ้ยหันหลังแล้วไปเร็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 ว
ไปเร็ว อุ้ยเกือบไป
เฮ้ยดีนะมันไม่เห็นน่ะฮาชิบฮาชิบเฮ้ยข้างบนมีอะไรอ่ะฮึบฮึบ
มองเห็นข้างในไหมอ้อม
มองไม่เห็นเลยอ่ะกัปตัน
เฮ้ยแย่แล้วนี่ต้องแอบเข้าไปข้างในตึกแล้วล่ะ
อืม ต้องลองไปสอดแนมดูแล้ว มาทางนั้นเฮ้ย
ระวังนะ
นั่นไงมีทหารจับตีแน่ตีแน่
นี่แน่นี่แน่ฆ่าปิดปากเรียบืร้อย
อ ม เรียบร้อยลาก่อย
อืม
เฮ้ยมีอีกไหมเนี่ย อุ๊ย ประตูมันจะต้องใส่รหัสปลดล็อกอะ
โอ้โหเลขอะไรแล้วเนี่ยตายแล้วฆ่าคนเมื่อกี้ไปลืมถามด้วย
อืม ลองมั่วดูก่อนก็แล้วกัน
เอาเลยอ้อมจิ้มเลย
อือหือ เอาเลขไหนดีละเนี่ย
งวดที่แล้วเพิ่งถูกไม่ใช่เหรอ
ถูกอะไรล่ะ ถูกกินยังไง <laughs> เฮ้ เอายังไงดีล่ะเนี่ย
อันนี้ก็มั่วเกินไปนะ
อือหือ มันจะใช้รหัสเลขประจำตัวประชาชนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อันนั้นก็ยาวไปใช่ไหม
โอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวกันนะ นี่เห็นคนในคุกอะเขาพูดถึงเลขอะไรอะ พิซซ่าพิซซ่า
เบอร์สั่งพิซซ่ายังไงล่ะ
อ่า สิบเอ็ดสิบสองหรือเปล่าอะ
นั่นสิลองสิอ้อม
อืม หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง โอเคเย้ประตูเปิดแล้ว
เย้สำเร็จแล้ว
อุ๊ย
รีบเข้ามาเร็ว
อุ๊ยอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง
อุ้ย
ต้องมีคนอยู่เฝ้าห้อง
ได้ยินเสียงมีคนกรนอยู่ตรงนู้นด้วยอ่ะ
ฟี ฟี ฟี
เฮ้ยสงสัยเขาแอบหลับอยู่ในห้องนี้นะ
เฮ้ย อืม แอบทำในเวรยาม นี่ละ จังหวะของเรามาแล้ว โอกาสมาแล้วเคน
ได้แล้วไปเลยอีแน่
จัดการเลย บวกเลยตีแน่ตีแน่
ไม่ทันได้ตื่น
เฮือกลากอย
สำเร็จอ้อมเรายึดห้องส่งสัญญาณได้แล้วรีบติดต่อฐานเร็วเข้า
รับทราบค่ะกัปตัน โค้ดหนึ่งห้าเก้าแปดหกเรียกศูนย์ได้ยินแล้วตอบด้วย เปลี่ยน โค้ดหนึ่งห้าเก้าแปดหกเรียกศูนย์ได้ยินแล้วตอบด้วย เปลี่ยน พวกเราติดอยู่บนดาวปริศนาช่วยส่งคนมาช่วยเราด้วย เปลี่ยน ไม่ไหวเลยค่ะกัปตัน ดาวดวงนี้ปล่อยสัญญาณรบกวนออกมาแรงมาก ไม่มีใครตอบเลยค่ะ เอ้ย เกิดอะไรขึ้นข้างในนั่นน่ะ เปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะ
แย่แล้วอ้อมพวกเราถูกจับได้แล้วรีบหนีกันเถอะเร็วเข้า อ้อมงั้นเรารีบหนีออกไปทางประตูหน้ากันดีกว่านะ
เฮ้ย เจ้าพวกทหารน่ะ มันรู้ตัวแล้วว่าวิมันกำลังจะบุกเข้ามาหนีเร็วเฮ้ย มันบุกมาแล้ว
เอ้ยนี่นะ
เอ้ย ไฟเลย ไฟเลยตีแน่ตีแน่บวกเลยให้ยาให้ยา
มาตั้งหลายคนนะนี่นะ นี่
เฮือกลากอย
เรียบร้อยแล้ว
นี่ ตีแน่ สู้เหรอ สู้เหรอเฮ้ยนอนแอ้งแม้งกันหมดแล้ว
อืม
โอเค รีบหาทางซ่อนตัวกันก่อน
ตึกนี้ดีไหมอ้อม
มาทางนี้แล้วเคน เฮ้ย ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ เปิดเข้าไปดูหน่อยสิ โอ้โห
โอ้โห
นี่มันคลังอาวุธนี่นา
สุดยอดเลยลัคกี้เราอ้อม
ว้าว นี่ มาดูซิว่ามันมีของอะไรให้เรามั่งอ่ะ
หุยอ้อมดูสิปืนเลเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดซะด้วยนะ
อ่า ขอจิกแป๊บ
โอ
อุ้ย
้
ได้มาแล้วคนละกระบอก
สุดยอดเลยอ่ะ
อุ้ย ขอลองใช้ก่อนได้ไหม
เอ้ยอย่ายิงเคนนะ
<laughs> โอ้โห ดูสินะมันกล่องใส่อาวุธเพิ่มเติมนี่นะ
เฮ้ยอ้อมเดี๋ยวนั่นมัน
อ่า แย่แล้วอ่ะ เคนทำไงดีอ่ะ
แย่แล้วสัญญาณกันขโมย
เลเซอร์นิรภัยทำงานแล้วอ่ะเอ้ยพวกมันจะต้องแหกกันมาแน่ๆเลย
โอ้ย ทำยังไงดีล่ะอ้อมเราต้องรีบหนีออกจากที่นี่แล้วล่ะแย่แล้วอ้อมประตูมันกำลังปิดแล้ว
เอ้ย ให้พวกเราถลายตัวออกไปเลย
ไปเร็วฟึบ
วิรอด้วยไปด้วย
เฮ้ยแย่แล้วมากันแล้ว
เฮ้ยแย่แล้วทหารมาแล้วปีนขึ้นไปลำรั้วเร็ว
อุ้ยแย่แล้วโอ้โห
เอ้ยโอ้โหยหอกทิ่มก้นต่างหาก
รอด้วยรอด้วย
เร็วขึ้นมาเร็วกระโดดลงมา
มาแล้ว
เฮ้ย ลงมาเร็วลงมาเร็ว เฮ้ยเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโดดลงมาเลย
มาแล้วฮึบนี่
โอเค ไปกันเร็ว
รีบหนีกันเถอะอ้อมเรารอดแล้ว
มาเร็วมาเร็วทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้เข้ามาในป่าลึกก่อน
อือหือ
หุยได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าวะ
แย่แล้วพวกฝูงซอมบี้วิ่งตามมาแล้วอ้อม
โอ้โหยซอมบี้เอ้ยตีแน่ตี่แน่ตีแน่
นี่แน เจอปืนเลเซอร์หน่อยนี่แน
ตี่ เฮ้ยพวกเราไฟเลยฮ่าฮ่าจะพวกมนุษย์
โอ้โหดูปากมันสิ
อืมอาหารมื้อค่ำของข้ามาแล้วอุ้ยตีแน่ตีแน่
อือหือเรียบร้อยหมดแล้วอ้อม
อืมลาก่อยเคจัดการพวกซอมบี้ได้แล้วอ่ะ
รีบไปกันเถอะ
ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย ฮะ ไม่นะแย่แล้วกัปตันอ้อมเหยียบถูกกับระเบิดเข้าซะแล้ว
ไม่เป็นไรนะอ้อมใจเย็นๆก่อนอย่าขยับตัวนะ
กัปตันหนีไปเถอะค่ะอ้อมคงไม่รอดแล้วทิ้งเอาไว้ที่นี่แล้วรีบหนีไปเถอะค่ะพวกมันตามเข้ามาใกล้แล้ว
ไม่ได้ถ้าเราจะรอดเราก็ต้องรอดด้วยกันผมไม่มีทางที่จะทิ้งคุณไว้เด็ดขาด
กัปตันคะ เฮ้ยพวกแกตามทันสักทีนะเฮ้ยถึงพวกแกจะแหกคุกหนีออกมาได้แต่พวกแกก็ไม่สามารถจะเอาชีวิตรอดไปจากป่าลึกที่มี monster ดุร้ายพวกนี้ไปได้หรอกว้าฮ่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 า
นี่แน่นี่แน่เจ้ามนุษย์ต่างดาวเรียบร้อยแล้วตายซะ
เคนระวังนะ เอ๊ะหา
ไปกันแล้วอ้อมรีบหนีแล้ว
ไปเร็ว
ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าพวกมนุษย์
นั่นเห็นยานอยู่แวบๆอ่ะ หุยข้างหน้านั่นไง กัปตันพวกเรามาช่วยแล้วครับรีบขึ้นยานมาเร็วครับผมเย้เรารอดแล้วค่ะกัปตัน
รีบไปเร็วเข้า
หุยแย่แล้วว่ะจะหนีไปทางไหนต่อดีอ่ะ
เฮ้ยแย่แล้วอ่ะโอ้กำแพงมันสูงมากเลยเนี่ยไปไม่ได้อ่ะ
อุ้ยทำยังไงดีผ่านไปไม่ได้อ่ะ
อ้อมทางนี้มีรูด้วยนะเราต้องมุดรูไปแล้วล่ะ
ฮ่ามีช่องกำแพงจริงๆด้วยอ่ะอุ้ยแต่ว่าเราต้องคลานออกไปนะ
เฮ้ยไปก่อนนะเราตามมานะอ้อม
ได้เลยเดี๋ยวตามไปติดๆอืม
เฮ้ยกระดึบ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 
เฮ้ยกระดึ๊บไปดีนะระวังหัวโขก
เฮ้ย เกือบติดก้น
อืมไปแล้วไปแล้วนี่มันฝึกค่ายทหารหรือเปล่าเนี่ย
รีบมาเร็ว
เฮ้ย โอ้โห รู้สึกว่าช่วงนี้จะอ้วนหรือเปล่าเนี่ย
ได้แล้วในที่สุดเราก็ข้ามมาได้แล้วไปเร็วอ้อมเครื่องบินรอเราอยู่
ฮ่า รอดออกมาได้แล้ว รีบไปกันเถอะ หาไม่นะกัปตันเราไม่รอดแน่ๆเลยเฮ้ย
ไม่เป็นไรนะอ้อมเรายังมีความหวัง
เอ๊ะจะไปทางไหนต่อเหรอคะกัปตัน
เราต้องหนีไปอยู่กลางป่าแล้วล่ะ
โอ้ยในที่สุดก็หลงป่าจนได้อ่ะ
อุ้ยข้าวก็ไม่มีแย่แล้ว
แล้วเราจะเอาชีวิตรอดในป่าลึกที่มีแต่ monster ดุๆได้ยังไงอะ
ไม่เป็นไรนะอ้อมถ้าเรายังมีความหวังอยู่โอกาสจะต้องมาหาเราแน่ๆเลย
เอาละค่ะน้องๆสำหรับวันนี้นะคะพี่อ้อมก็ขอเล่นซีรีส์ตอนที่สองไว้แค่นี้ก่อนนะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้อมกับพี่เคนทำคลิปต่อไปด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย